ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการคล็อกทางช่องใจรี่และ108share นะครับ คลิปนี้จะพามาดูบรรยากาศของความประทับใจ <laughs> งานมุทิตาจิตนะครับ หรือว่างานเกษียณของคุณครูสมบูรณ์สุขเจริญนี่ คุณครูของเราตลอดกาล <laughs> ก็มาร่วมงาน ตั้งแต่ เริ่มงานเลยนะครับ 9 นาฬิกาเนาะก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญ ต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธีมอบของที่ระลึก นะครับ สวัสดีครับ พิธีมอบของที่ระลึกเสร็จแล้วก็จะเป็นการแสดงจากเด็กๆ แล้วก็ดนตรีอะไรประมาณนั้น
พี่เนสขึ้นมอบบนเวทีไหมคะ ขึ้นไหม
ขึ้นครับ อันนี้คือสถานที่จัดงานนะครับ งานเนี่ยจัดแบบหวาดเสียวมาก เพราะว่า จัดอยู่ท่ามกลางดินปืน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> คุณครูของเราสวัสดีครับ
ชอบโต๊ะตรงไหนเปลี่ยนเอาเด้อ
ครับ
เพราะว่าเขาจัดไว้เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะอยู่
อ๋อมีป้ายบอก โอเค
แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบโต๊ะนั้นก็เปลี่ยนใหม่ได้
ครับ ไม่ทราบ <laughs> อ๋อ อันนี้คุณครูสมบูรณ์ให้เป็นที่ระลึกปะตู้เย็น น่าจะใช่นะ
นานาทีสรภูมุนิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังยันทุนิมิตตังอวมังครัญจโย ยามานาโพสกุณัตตโตปาปะกะโหตุสุปินัง
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
ท่านพ่อพานนะครับ การนำบังเกอร์พิทักษ์พาแรงนะครับ ท่านได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นผู้ประก พิธีนะครับ รับทานนะครับไว้ในช่วงบ่ายนะครับ
การสานความดี ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนเกียรติยศคุณครูสมบูรณ์สุขเจริญครับ
ชื่อแพนด้าครับ แพนด้าสวัสดีครับ อืม
ขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ผักกาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานา
เป็นทุนการศึกษานะครับ คุณครูสมบูรณ์ไม่ได้บอกจำนวนนะครับ แต่บอกว่าเยอะพอสมควรนะครับ
ประวัติคุณครูสมบูรณ์ สุขเจริญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาสามัคคี ภูมิลำเนาเดิมอาศัยอยู่ที่บ้านโนนจาน
ที่เราต้องไปนะครับ เพราะว่า <coughs> ตำแหน่ง ต่อไป บางท่านก็อาจจะรับไม่ได้นะครับ
วงศรีวิเชียรนะครับ แล้วก็แขกมีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน เกษียณอายุของอาจารย์สมบูรณ์สุขเจริญในวันนี้นะครับที่ลูกหลานผู้ใดอยากมาเรียนล่ำครูนะครับล่ำครูหรือล่ำกลอนเนี่ยอันเดียวกัน ผมจะสอนให้ฟรีนะครับป
เขาให้มุทิตาจิตต่อคนเกษียณพ่อเอ้ย
ลูกฝังให้เพิ่นไป
<laughs> บ่ได้ให้มานำเสนอโตเจ้าของ
มีความรู้ด้านศิลปิน มันทำมันเปลี่ยนคำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย แล้ววันนี้สิทธิ์ขอกราบก้มขอนอบวันท่านี่แหละ
ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วจะมีความสุขนะครับ เราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นมากนักนะครับทำให้ชีวิตของเรามีความสุขไปด้วย ปรับตัวเองให้ได้
โอเคครับ
นะครับมีความสุขหลายๆนะครับ
อีสานรวยน้ำใจไม่เลือกได้เจอเรื่องดีบ้านใต้มีเกลือบ้านเหนือมีไคนขนาดขนมมนได้พี่ คนขนาดขนมมนได้พี่ แค่นั้นเมื่อนี้ก็สายสมา มันก็ว่าคนนาจะหังยันมาเป็นขนมของน้ำแรงเก่า ดอกปักแล้วใส่ใจ
กังฟูครับ
เห็นมือถือน้องเห็นคนมา มีคนเอา
มานำแน่ มาแวะนะครับ บ่ได้มาผู้เดียวนะครับ ช่องเนชั่น 22 มานำอยู่ข้างหลัง สวดๆ ให้เพิ่นแน่นั่นนะครับ มาจากกรุงเทพฯ นะครับ มาบอก มาข่าวนะครับ ทหารเขมร ตอนนี้นะครับ เฮาขยายฐานไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นยุทธศาสตร์ที่ว่าขยายฐานเพื่อที่จะให้ใกล้แดนนะครับ ชนแดนของเขมรเพื่อที่จะกดดันให้
อันนี้แม่นะ อันนี้แม่ อันนี้ลูก อันนี้ลูก อันนี้เอา อันนี้เอา
น้องเป็นนางรอง เหมือนชื่ออำเภอ รถขาวขาหมู ของสัวหมูยอบ่ได้ ลูกสาวผู้วันเยือใจ แต่อายจึงได้ใจเรา บอนมันลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี
เต้น ยกมือขึ้นนำ ยกมือ เออ เออ
ความเป็นมาคนดี ที่สองทวนมีคนชวนกาที ที่สองทวนมีคนชวนกาที เสียงที่ปากเสียงลือเป็นแนวนี้แต่เรา อายอยากคนเธอว่าเป็นภาษีนะ